สวัสดีครับ วันนี้มาดู พระผิดพิมพ์กันครับ ที่ส่วนใหญ่ ซื้อมาแล้ว เฮ้ยทำไมเก๊ทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่พ่อค้าส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเห็นรุ่นนั้นหรือรุ่นที่เขาชอบเนี่ย ทุกวันอยู่แล้ว คนนอกเนี่ยจะโดนกันนะอย่างเงี้ยอย่างนี้เหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญเหรียญทางด้านที่ผมชี้เนี่ยเป็นเหรียญแท้นะอันนี้เหรียญเก๊ ถ้าคนไม่เคยเห็นของแท้สังเกตนะครับดวงตาเนี่ยจะดูใหญ่กว่าพอเขาถอดพิมพ์มาใช่ไหมครับ เส้นเราจะดูความคมพวกนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ เหรียญบางเหรียญมีจุดมีจุดอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นท่าไม้ตายในการดูที่เขาสามารถกล้าจ่ายเงินหลักแสนหลัก หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านกันได้ครับเขาเขามีเทคนิคการดูอย่างส่วนตัวถ้ารุ่นแรกนะผมจะดูแถวๆนี้ครับพอพานออ่างแถวๆช่วงเนี้ย ผมเพราะว่าผมผมเป็นคนห้อยเหรียญรุ่นแรกเนาะผมก็จะส่องเหรียญที่คอผมบ่อย อย่างเงี้ยสังเกตดูครับมันมันจะไม่ใช่เป็นตัวตอกครับคำว่าหลวงพ่อเงินเนี่ย อันนี้เป็นการถอดพิมพ์มา แล้วพวกตำหนิต่างๆตามปลายออ่างหรือว่าด้านบนที่มีการต่างระดับเนี่ย จะไม่เหมือนของแท้เลย อ่าอย่างเงี้ยอันนี้เหรียญรุ่นสาม อันนี้เหรียญฝั่งนี้คือเหรียญแท้นะครับ อันนี้ของเก๊ เขาก็ถอดพิมพ์มาแล้วเขาก็ไปแกะเพิ่มอะเส้นสายดูดูตามหน้าผากดูอะไร จะคมชัดมาก ถูกไหมครับถ้าคนไม่รู้เนี่ย ผมว่าโดนแน่นอน เขาก็มาโอ้โหเหรียญมันคมเส้นสายมันขึ้นขนาดนี้ใช่ไหม แต่จริงๆพระผิดพิมพ์ครับแบบนี้ อย่างนี้เหรียญจิกโกครับ ฝั่งฝั่งนี้จะที่ผมชี้เนี่ยเหรียญแท้ ดูงานเก๊ครับ ไม่เหมือนแต่ว่างานเก๊เหมือนเหมือนก็มีนะอันนี้ผมยกตัวอย่างรูปที่ เห็นความแตกต่างมาให้ดูก่อน ถ้าเหรียญแท้เนี่ย หรือเหรียญที่แบบเก๊ได้ดีเนี่ย เขาจะทำค่อนข้างเหมือนเลยเราต้องไปพิจารณาจุดอื่น นะครับจิโกกลางอะปีศูนย์หกนี่เหรียญแท้นะครับนี่ไม่แท้ บางคนไม่รู้ก็ โดนกันไปครับ เนี่ยรุ่นสุดท้ายเนี่ยครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับแต่เป็นบล็อกธรรมดา ดูเหรียญดูเหรียญเก๊ในสมัยนี้ฮะ เขาไปแกะเพิ่มครับผมนี่เด้งเลยตาเตอเนี่ย ก็เช่าหาดูดูกันดีๆนะครับรุ่นรุ่นสุดท้ายเนี่ยมีหลายบล็อก บล็อกที่คมที่สุดคือบล็อกทองคำ นะมันจะมีทองคำ อะไรอะ บาบาขีดขอบปิ้นสอขีดบล็อกธรรมดา อะไรนู่นนี่นั่นลักษณะจะไม่เหมือนกันฮะ เช่าหาก็ ดูกันดีๆนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับพี่ที่รับชมมีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผิดถูกยังไงก็ เอ่อ คอมเมนต์มากันได้ ครับ ขอบคุณครับ